เช้าหาหยังบ่ได้ ตำบักหุ่งคือเก่าเนาะบิ๊กเนาะ เฮาบ่ได้ยากบ่ได้ซ่า เช้าหาหยังบ่ได้ก็จั่วหมากหุ่งนี่ล่ะ แนวง่ายๆนี่ล่ะ สู่บิ๊กซี่กิน ตำบักหุ่งเหิ่มพร้อม โอ้ย แซ่บสุดยอด กินกับทอดจิหล่อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 คือแห้งๆแท้เนาะมื้อนี้ ย่านมันเค็ม ใส่ปลาแดกตอนพร้อมได้พี่น้อง สบายดียามเที่ยงจ้า มาตำบักหุ่งนำป้าบัวเด้อจ้าเด้อ ตำแบบบ้านๆได้มื้อนี้นะ ใส่ปลาแดกตอน ใส่ปลาแดกไห หอมห่อยๆ เบิ่ง ป้าบัวซิมก่อน แซ่บสุดบรรยายพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี เพื่อนสาวก็ฮ้องก็ไปรับมาก็พอดีเลยกินตำบักหุ่ง ลุงพรก็แล่นไล่งัวพี่น้องเอ้ย กินข้าวก็สิบ่แล้ว งัวเขาเจ้ามาผ่าท่งอีกแหละ งัวเขาเจ้ามาผ่า ข้าวบ่ทันได้มัดแล้วอีกแหละ นี่ปลาแดกตอนป้าบัว นอนแอ่งแม่งอยู่พี่น้อง ป้าบัวสิสีกปลาแดกเด้อมื้อนี้เด้อ มาเด้อจ้ะ มาแล้วลุงพรพอดีเลย ทอดจิหล่อป้าบัว ไป กินข้าวเที่ยงนำกันจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมา อาหารเที่ยง ทอดจิหล่อ ปิ้งตับ ตำหมากหุ่งเหิ่มพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 แซ่บๆนำกันเด้อจ้า เช้าเที่ยงนี้กินกันแบบง่ายๆจ้า
สบายดี
เพื่อนสาวก็มาพอดีจ้า ลุยรอบบ่ายจ้า มา บ่เว้าพร่ำทำเพลงเลยจ้า น้องบิ๊กหิว เอาเลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีรอบบ่าย ไปรอบเที่ยงจ้าพี่น้อง เด้อ จ้า จ้า
เด้อ
กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า แล้วก็ไปลุยงัวจ้า
แล้วแต่ผู้สิเว้าแหละ จักเพลง จักเที่ยง จักบ่าย
เออ เอาเลยนะ ตามสบายเลยนะ กินให้กิน ปิ้งเหลือเด้อ กินจิหล่อพอกับตำบักหุ่งนี่ แซ่บสุดยอดเนาะพี่น้อง กินเลย กินอย่างเดียว
มันแห้งบ่ มันบ่
ลมเป่าเมื่อคืน
เฮาบ่ได้สบายเด้ บ่ได้สบายก็หากินเอง
ไปนำเนาะ แม่น้องบอยบ่ทันเข้ามา แก่แล้วโทรเข้ามาแต่
ลงไปเบิดสี่คนคือเอามาหน่อยลง คิดหาเลย
เออ
ก็จะมาแต่ละคน บ่ไหว งัวจ่อขนาดพี่น้อง ช่วยมาแฮงหลายงัวน่ะ โอ้ย ซ่างเป็น ซ่างเป็นว่าบ่เบิ่งกันเลยมึง
ไม่ได้ปล่อยนะ นั่นแน่
นี่คือทางบ้านเจซีนะ ฮอดเฮือนผู้ใหญ่บ้านนะ
แม่นนี่
เขาแจ้งเลยได้
เขาเบิ่งกัน
บ้านป้าบัวนี่แล้ว เว้ากันก็บ่ได้ เว้าเขาก็สั่งหัวสั่งอีก
ตั้งแต่เดือน 6 มาเขาให้เลี้ยงมันเรื่องงัว
เฮ้ย กินจับเฮ้ย
เจ้านี่ยังปล่อยลูก
บ้านของเลี้ยงปีสี่ชาติ
เขาเลี้ยง
บ่ได้ปล่อย
ปล่อยมา
ปล่อยแล้วก็มีเงินหลาย
ถ้าพัน
บ่พันเขาก็ไหมเจ้าโลดแล้ว กินต้นยาง
ต้นละ 1,500 เฮ้ย
ต้นยางต้นละ 1,500 แล้วทำไม
ต้นน้อย
ถ้าลูกอยู่ในเดือน 6 ปอกเดือน 6
เอาต้นละ 1,500 1,500 เจ้าปฏิหารปล่อยไปบ่ งัวเขาก็บ่ได้เฮ็ด
มายังไง
เขาบ่ได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดฮาวไว้ของบ้านข้อย เจ้าของงัวทุกข์คือเจ้าเลี้ยงมื้อแลงมื้อคน
ศูนย์เด้
ก็เลยมาเอากินไง เฮ้ย โตที่ว่าสิออกในไห้ลูกยังไปปั้นข้าวบ่ทันมา ก็ยังคัดของเลย เป็นชั้นไปแล้วอะ
<laughs>
แล้วก็ยังบ่แล้ว บ่ ตัวเองว่ายังนาสามไฮ่ หมอฮู้จักว่าแล้ว แล้วบ่จัก อันเมื่อวานยังมัดได้ไฮ่หนึ่ง มื้อเช้าหมอสิลงไปมัดอีกบ่จักว่า
ลงไปแล้ว แล้ว แล้วเรียบร้อย
เหลือไฮ่เดียว ไฮ่เทิง
ไฮ่เดียว โตสองพ่อลูกตัดวันเด้ ฉีกปลาแดกตอนก่อนพี่น้อง สิบ่บิ๊ก
แล้วบ่แล้วก็แม่นคนรถสุดท้ายแล้วมันหุบโลด มันบ่ต่อได้ หุบรถโลด
แล้วสี่คนบ่แฮง ไปเทื่อละสี่มัด สี่มัดแหละ
พันมัด บ่แล้วก็ซ่ำมื้อวาน มันสิบ่แล้วบ่ มัดซ่ำฮอดมื้อวานเนาะ
เฮ้ย จนค่ำเนาะ งัวนี่ก็คันเฮาอยู่ในหั่นมันก็บ่มาดอก
กะยะ
มันจะดึงลวดไปใส่เพราะกระเทิน มันให้เหยียบนี่
เฮ็ดมันตับๆ เบิ่งจักบาด
งัวของเฮาเขาต้องเส้นจ้างวิวเด้อ
โอ้ย นางโตเห็นชายซื่อๆ มันก็บ่ไป โตมันยาก
เคยโดนดูอ่ะ กินบ่ให้ด้วย ตำบักหุ่ง
โอ้ย เจ้าบ่มีไฟมื้อใดแล้วของว่าข้อยน่ะ เจ้าจังฮู้
เด็กเขาจนสองกล่องเลย
เออ สีของเจ้าหมดเลย ตัวมันนั่นมันดื้อดื้อเด้อ
ไปเรื่องเฮือนมัน พวกมาสัมภาษณ์เธอทำมาติดแล้วไป
แล้วเหรอ สัมภาษณ์แล้ว เอาเด้อ
สัมภาษณ์
ตำรวจพลเมือง
อ้าว เขาไม่จำเขาอยู่จ้ะ บ่ได้แล้วมัน แต่ข้อยมีสี่คน เฮ็ดสามคนบ่ได้
เงินบ่มี คนก็จะติดใจ เงินเมื่อก่อนนี่ยังสิได้หม่อนเขาอยู่
เขาไว้นะ
ติดนี่แล้วเราเข้าบ่ได้ เราผ่าก็
ก็เอาไว้ของเขาหั่นน่ะ เอาไว้นำโตหั่นแหล้วว่า เขามา เจ้าของเขามาแล้วก็ให้เขาติดเด้ เออ เขาบ่มีทางเข้าเลยบ่ ล้อมฮั้วไว้เลยบ่
มันก็กระแจะก็เข้า
ให้ยกผู้ชายแล้วเว้ย ปีนเข้าไป โตสิไปหม่อนเขาได้
เชิญแน่เราสิเข้า เราก็ไปโน่นบุญว่าเข้ามึง
อ้าว เข้าไปติดแต่แล้ว เสาเฮือน พาเฮือนทางนอก
จะลดเราก็ว่า ไอ้นกมันก็ยังมือทางนี้นะ มันก็ตาย
เวลาอยู่ไสหั่น
อยู่มันดู เราไปเฮ็ดบาตรนี่เด้
กินแบบเร่งรีบเลยพี่น้องมื้อนี้ ปลาแดกตอน
มันมองมองตรงโต้อยู่แล้ว มาปรุงมันตัวแตกอึด
มา
ไปห้องก็เชื่อ ให้เฮาบ่ลงก่อน เตะอีก
มันที่เอาครับ หัวขับพะโล้
ให้บักหำน้อยขับซาเล้งใส่น้ำใส่หยังลง เจ้าก็ขับรถไถ ข้อยบ่ขี่นำมันดอก บัฟฟาโลข่อย ข่อยสิย่างเอา
โอ้ย ย่างลงไปก็เมื่อ นี่ก็เราขี่รถ
บัฟฟาโลเองบิดโดดงโดดงมื้อน่ะก็ไม่ได้หัวใจวาย ตอนแลงหากินใหม่
เวลานั้นแหละมีแต่ดอกมันตูมเห็ดนะ
เห็ดก็ออกอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ย
หมูตาเฮ้ย แต่ข้าวสีข้าวเนี่ย
มื้ออื่นกันมาทำว่ามันขับมาเอาเองเด้อ มันก็จะไปคือกันนั่นว่าพื้นหา
แถวนี้บ่มี
เออ ก็เดี๋ยวสิไปกัน
มันมีอยู่พุ้น อยู่โคกใหญ่พุ้น ดินทรายพุ้น ทางเฮาดินดำๆ นี่แล้วก็แดงไปแล้ว
มาไว้แกงเนาะ แกงใส่ส้ม
ผมออกร้านห้างมันก็แดงเนาะ เอาผู้ชายน่ะ ห่มติ๊กห่ม
อุ้ย ตำบักหุ่งมื้อนี้แซ่บพี่น้อง เบิด ตำแบบบ้านๆ นี่มันแซ่บเนาะ บ่ต้องใส่หยังมากมายเนาะ
อีนายลิงตาย
เอ้ย ฮู้จักแล้ว
มันคำบ่
แม่หมอเล็ก
คำ
ลาวก็ตั้งแต่เองยังเข้าโรงเรียนยังน้อยๆ พุ้น ลาวก็เฒ่าแหละ ถือว่าลาวอายุยืนได้ บ่แม่นลาวสิพอ 100 แล้วบ่ 80-90 พุ้นจ้ะ จังเฮิงอะ แต่ว่ารุ่นแม่
งามเลย
รุ่นเดียวกัน
แต่ชื่อ
ลาวบ่ค่อยไปไส คนบ่ค่อยอันนั้นเด้เฮ้ย บ่เต็มร้อยปานใดหั่นเด้ แล้วก็มีลูกคนนึง นั่นแล้วเบิ่งแล้ว ไอ้ลูก
นี่เอาเมียบ้านที่ใด
นะ เราก็จนหัวขาวคุณผู้ ไอ้เด็กก็เห็นแต่เขา เองนึกว่าเราไปแต่เฮิงเลย
นั่งตอน ว่า
ไป ผู้ไปก็เบิดเวรเบิดกรรม
ผู้อยู่ก็ยังไล่งัว
อยู่ก็
อยู่ต่อไป
สู้เวรสู้กรรมต่อพี่น้อง เจ้าป้าบัว มีเวรมีกรรมป้าบัว ชาติที่แล้วคือสิเฮ็ดกับเขาไว้หลาย ชาตินี้ โอ้ ฮับเวรฮับกรรมขนาดป้าบัว
ไหนวะ
ภูเขา ภูเขาทับอกป้าบัว ชาตินี้นะ โอ้
มา มา
ไปเอาให้พี่กูไป
โอ้ย พี่
อย่าใส่เวรใส่กรรมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชาติหน้ามีจริงก็สิได้บ่ได้เป็นแนวนี้
คือเก่า
เหมือนเดิมเนาะ
เองก็กำลังเริ่มหิวข้าว เองว่าสิเข้าไปหากินข้าว ไปเที่ยวเมือ
เมื่อยฟังเสียงรถบ่หำ น้องบอยก็ว่า เอาไปรอบเที่ยงสิเข้ามา แสดงว่ามีงานยาวเลย
จริงมัน
มีแต่มีกินข้าว
มันต้นนะ
มันของไอ้ต้น ของมันอันนั้นบ่ เมียหมอโนบ่
ข้าวกลาง ใส่กับข้าวมัน
มันก็อยากบางแน่นะ
หมดหนาไปก็หมดรอบนี่ละ
มันคือมันยังบ่บาง เขาใช้ของมันหลาย
เขาเจ้าของมันหลาย กินมันอิ่มเด้อ มื้อแลงผู้ใดบัดนี้เอ้ย อันนี้ลงไปแล้วค่ำปึ๊บ คือจำวานอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปก็รับสุดท้ายนะของงานเที่ยว
บอกว่า ตกลงสิเข้ามาเอาเองหรือบ่เข้าเองสิมาเข้าตอนนี้ว่า ไปเลยว่าไปเฮือนเมือเอาข้าวเฮือนอีก ตัวเฮือนยังข้าว บ่เอาสิออกมาให้ บ่มา เต็มเบิดค่ะ
อิ่มเลย ยามฝนขี้ตม
เบิดฤดูฝนแล้วก็ฤดูฝุ่น บ้านป้าบัว สองฤดูนี่ล่ะ
ยามฝนไปเหยียบขี้ตมใส่กันเนาะ ยามแล้งก็ขี้ฝุ่น
อำลาพาจากแล้วจ้ะพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่ส่งมาให้ป้าบัวลุงพร บ่ได้จ่มลุงพรดอกมื้อเช้านี่ ฮ้ายลาวนี่ล่ะพี่น้อง อำลาพาจากแล้วจ้า ไปแล้วจ้า สบายดีพี่น้อง
บ่แพงแน่เนาะ
<laughs>
สบายดี สบายดี
ป้าบัวอย่าจ่มลุงพรว่ะ <laughs> บ่ได้จ่มละฮ้ายอีหลีนี่ล่ะ